เอามาดิมา
โหดอะไรเงี้ยเอาไปลง TikTok เลย
YouTube TikTok
ไอ้ซามาซามาซาละ
โหด สวัสดีครับ
ซา
สวัสดีครับด้วยนะ
สวยเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นบอลกันนะครับ
มาดีจัดทีม
ไหนเสื้อแดงตัวตึงเนี่ย
ตัวตึงเหรอ
ไหนดู
ไหนดิเดี๋ยวไหนดูดิตัวตึงตัวตึง
ดูฝีไม้ลายมือนะดู
นี่เป็นไงตัวตึง ยิงไปแล้ว
เอ้ยมาเอาแต่ตลาด
ได้เวลานาฬิกาเป็นเทนครับฮีโร่ได้เวลาฮีโร่
คำหยาบติดกล้อง
นี่ <laughs> ไม่แอคด้วยนะ ไหนไหนแบ่งทีมแบ่งทีมกันดีแบ่งทีมกัน ไหนเนี่ยเป่ายิงฉุบเปล่า
มึงไปจัดกันมาก่อน
เป่าใครอ่ะไอ้ที่ยังไม่เป่าอ่ะยกมือ
ใครนั่งลงเอา ไอ้ก็ครบแล้วแหละกิด
ไปไม่ต้องเป่าแล้วไป ไปต่อทีไป ไม่เป่าไอ้กิ๊ดเป่าใคร ดอม
ครบยังอ่ะครบยัง
มึงผ่านมากี่ประเทศสัตว์ 10 กว่าประเทศอ่ะบ้านกูหัว โอ้ตรงสั่งมาว่ะ ตึงไง
ใครวะใครวะ
ถ่ายทอดสดกีฬาฟุตบอล เขมรแข่งกัน
ไอ้
ครับโอ้ย ถ้าออกอีกก็เตะนะ
ดันหัวทิ่มอ่ะยิง
จับบอลนิ่งๆครับ เล่นครับเล่นครับ
เข้ามา โอ้ย เร็วมา
ไม่ใช่โกงอ่ะเดี๋ยวแม่ ดูที่กล้องเลย กล้องก็มีให้ดูไม่ดู
มันโกงผม
ใครโกงมัด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้หมักเข้าฝั่งกูฝั่งกูมีสี่คน
ไม่เข้าฟังมึงโกงกู
สองนี่ฝั่งมันมีสี่คนอ่ะ เออเป็นไรอะไม่กลัว
ฮะ
สี่คน
ตอนเย็นไม่เชอรี่
มันกลัวเหรอ
ซูมทำไมอ่ะ จะถ่ายทำไม ถ่ายทำไม
สบายเลย
ไขมันไหล
เอ้ยสู้สู้
อ้าว
เตะขา
ไม่
ฟาวก็ดิมึงจะยอมไหมฟาว
แต่ดึง ไม่ดึงดึงอย่า
ใครดึงอ่ะเอา เจ็บหนึ่ง เอาแล้วเจ็บหนึ่ง
เออนี่มี VAR ดูเปล่า
ไอ้มาไอ้นี่ผ้าหลา
มันก่อลีอา อดิกัดดิ
นี่แผล
ดูครับจานแผลที่ตีน
ทำไมอ่ะ ไม่กรรมการให้ฟาวเปล่า
มีครับ
มันอาดีอาดีก็บอก ไปมูดียา
ออก
ถ่าย
ฟี่
ถ่าย
ฟี่รู้สึกไงบ้างมาเล่นบอลวันนี้
ยังไม่ได้เล่นเลย
ลงยัง เลยเหรอ อ๋อเหรอ แม่ไม่ได้เลย ดอมเมี่ยงเลยเมื่อกี้
พี่ตา
หืม
จะถ่ายทำไม
ถ่ายเยอะแยะทำไมอ่ะ
ชมนะชมนะ
เออชมโอ้ยเด็กมันชม แม่ไปเตะเด็กอีก
ผมยังไม่ทันเตะครับคุณพูดอะไรลงไปในเตะ
เออไม่ได้เตะนะ
เฮ้ยทีมมันจับออก ใครชนะรับเงินครับ10 ล้านบาท
เอาจากไหนมาจ่าย10 ล้าน
หนูจะเติมเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีค่า
ตูตาไม่เอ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 าภาพเมื่อกี้ลงนะ
ลงมาเอาไงครับ
ไม่เอาไม่เอาตูตา โอ้ก็ insert ดิ insert อ่ะ
เอ็นเสิร์ตไปแล้ว
เออ insert รถถ่ายรถ
มันจะหันหลังให้คุณผู้ชมดิ ถ่ายครับ ลองดิ ฮะ300ครับ
ตูตาโมตูตาถ่อมตัว3 ล้าน
3 ล้านด้วยนะ พี่
ไม่สนน่ะไม่ยอม มันไม่ยอมสนไม่ยอม เออนั่นแหละนี่ดึงหายไม่เห็นไม่เห็นพูดเลยขากูด้วย เออเก็บ แข็งไงก็แข็งกูไม่ได้ ไม่ฟังดิ บี้รถมึงจอดขวางอ่ะบี้ไป ออกไอ้ดอน
ไว้เจอเชอร์บี้หลอกล้มหมดอะ
ไม่เมื่อคืน ที่มันผัก พูดอะไรเยอะๆจับคนนะ บ้าพลังแต่งงานเนี่ยไอ้คนที่มันทักมาแล้วเองก็ทักมา เจ้าคิดว่า ไปเลย ไปดิ ไปถอยหลังก่อนดิ เร็วตอนแรกมันโทรมาแล้วทีนี้มันโทรมามันยังไม่ได้แอด สองหลังก่อนดิ เก็บ ไม่ไปดิ ยิงไปดิ
ลาลาบอลดิ
โอ้โหยิง
เอาออก เฮ้ย เฮ้ยหลบทำไมอ่ะก็กำแพงอ่ะ เข้าปะเข้าปะ เข้าปะ
ไปดูสวนมา ไปดูสวน ดูอะไรวะ
อยากดู
คนไปปั่นจักรยาน นี่อ่ะคนจะปั่น
บอลเองแหละไม่มีใครหรอกเอาที่เลย
บอลหาย
ไปสวนแล้วเดินเล่นนี่แหละ โถไม่เยอะโซูมไปเยอะซูมไปเยอะ
ที่ตอนแรก
เน็บ เน็บ กับไม่โชว์ดิโชว์ดิ ไม่ได้อย่างนั้นดิดูหน่อย นี่เวลาซูมภาพขึ้นอย่างนี้เลย แล้วจะค่อยๆซูมอย่างนี้เดินซูมไปเรื่อยเหมือนที่เขาเล่นซอยเงี้ย
โอเคครับโอเคครับ
เหมือนพวกทีมชาติไทยอ่ะจะบอกให้
ไม่ครับไม่ครับไม่มีฟาว ยิงเข้าอะยิงเข้า
โอ้ยมันโคตรเฟี้ยวเลย
อะไรอย่าทำอะไร
ใจเฟี้ยวขาด ขาดทัน
อะไรเนี่ย
เฮ้ย ไปยูทูบ
ไหนไหนไหนอ่ะ
มาที่มันเป็น
อืมใช่
หรอดูดิเอ้าเอ้ย
รู้จัก
เรียกใคร
นาวีฟิสิกส์เปล่า
เรียกใคร
นี่นาวีฟิสิกส์ ติดตามเขาว่า
โอเค
เรียกมาดิ กูจะเรียกคนเดียว.